ของเล่นผู้ชายมาแล้ว มันคือไม้กันสั่น ยี่ห้อ Zhiyun Crane M3 เป็นไม้กันสั่นขนาดเล็กกระทัดรัดมากมาดูกันว่ามีอะไร ตัวกล่องจะมีโฟมแบบนี้มานะ อันนี้เป็นเซตเริ่มต้น ตัวนี้มีอยู่ 3 เซตนะ ตัวนี้คือเซต standard แล้วก็มีเซต combo แล้วก็มีเซต pro มาดูของเซต standard กัน ภายในกล่องมีอุปกรณ์ดังนี้เลย มีไม้กันสั่น มีไม้กันสั่นให้ แล้วก็มีขาตั้งเป็น mini tripod แล้วก็มี quick release ก็คือตัวฐานมาให้ มีกล่องของสาย USB ต่างๆมาให้ มาประกอบกันเลย ไม้กันสั่นเล็กมาก เล็กแบบเข้ามือเลย ไม้กันสั่นอันนี้ใช้ได้ทั้งมือถือแล้วก็ตัวกล้อง mirrorless เลย ของเราซื้อมาใช้กับกล้อง mirrorless อันนี้เป็นขาตั้งที่แถมมาให้ ตัว Quick Release คือตัวนี้ เป็นฐานที่เอาไว้เชื่อมกับตัวกล้อง แล้วก็ตัวหมุน หมุนเข้าไปก่อน เข้ามาละ ก็เอากล้องมาใส่กับฐานนี้ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างก่อน ฐานสมมุติว่าใส่กับกล้องแล้ว ปลดล็อกตัวนี้ก่อนนะ ตัวดำก่อน ง้างลง เสร็จแล้วก็เสียบกล้องเข้าไป มันจะดังแปะ ตอนที่จะถอดนะ ก็ต้องง้างตัวดำเนี่ย ง้างลง เสร็จแล้วก็กดปุ่มแดงนะ ก็ถอดแบบนี้ ที่เขาทำล็อก2ชั้นอ่ะ เผื่อเราไปกดปุ่มแดง โดยที่ไม่ได้ตั้งใจ แล้วทำให้กล้องหล่นได้ ผมว่าทำมาดีนะแบบนี้ ลองเสียบเข้าไปใหม่ แป๊ก วิธีการปลดล็อกแกนนะ แกนนะมีทั้งหมดอยู่3แกน ก็คือตามกลมๆตรงนี้แหละ ก็คือมี1มี2แล้วก็มี3ข้างล่าง ก็ไล่ปลดล็อกให้หมดเลย 1แกน 2แกน แล้วก็3แกน แล้วก็บิดมา มันจะได้แบบนี้ มันก็จะประมาณนี้ แล้วกล้องเราก็อยู่ตรงนี้ มาดูวิธีการ setup กันด้วยกล้อง mirrorless ตัวนี้เป็น Canon M50 พร้อมกับตัวไมค์เสียบสายกับเสียบไมค์ขั้นตอนแรกคือเอาแผ่นฐาน Quick Release มาใส่กับกล้อง หมุนอย่างนี้ หมุนเข้าไปเลย หมุนให้แน่นเลย เสร็จแล้วก็ถอยตัวดำก่อน แล้วก็เอากล้อง เสียบเข้าไปเลย ให้มันดังแป๊กนะ ให้มันดังแป๊ก นี่คือเข้าละ แต่ว่ามีช่องว่างตรงนี้อยู่ มันมีช่องว่างตรงนี้ เราต้องขยับฐาน หมุนออกนะ หมุนเกลียวออก เสร็จแล้วก็ให้มันชิดกันเลย ชิดเสร็จแล้วก็ขันให้มันแน่นเลย ตอนนี้ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ละ มาดูวิธีการ set balance กัน ขั้นตอนแรกเราต้องปลดล็อกแกนก่อน อันนี้ผมจะทำทีละแกนนะ คือแกนบนสุดก่อน ผมปลดล็อก สังเกตนะ หน้ามันจะคว่ำลง ผมก็ปลดแกนออกตัวนี้ เสร็จแล้วก็ดึงให้มันอยู่ตรงกลาง ให้มันอยู่ในตรงกลางให้ได้ อันนี้คือแหงน ก็ขยับขึ้นหน้าหน่อยนึง ขยับหา อันนี้ได้ละ แกนนี้เสร็จแล้วเราก็ดึงล็อก แล้วก็ล็อกแกนเอาไว้ ต่อไปเป็นแกนตรงนี้ ปลดล็อก โอ้ อันนี้เอ็น โอเค เดี๋ยว ก็ปลดเสร็จแล้วก็หาจุด อันนี้เอ็นอยู่ โอเค แต่การใช้งานจริงๆต้องดึงจอออกด้วย ก่อน ดึงจอออกก่อน เพื่อที่จะ set balance ตอนที่เราใช้งาน ดึงจอหรือไม่ดึงจอขึ้นอยู่กับการใช้งานของเราเองนะว่าเราถนัดแบบไหน ตอนนี้เซตแกนนี้เรียบร้อยละ แล้วก็ล็อกไว้ก่อน แกนสุดท้ายคือข้างล่าง แกนนี้ ปลดล็อกก่อน เสร็จแล้วก็เราตะแคง 90 องศาแบบนี้ เสร็จแล้วก็มาดูอย่าให้มันคว่ำหน้ากับหงายหลังแบบนี้ โดยการปลดล็อกก่อน ปลดก่อน เสร็จแล้วก็ดึงถอยกับดึงไปข้างหน้า แล้วก็ดูว่ามัน balance หรือยัง แบบนี้คือ balance ละ ก็คือไปอยู่ตรงกลางละ เสร็จแล้วเราก็ล็อกไว้ แล้วก็ล็อก มาดูกันว่าตอนนี้คือเซตเสร็จละ เซต3แกนเสร็จ เราก็ลองปลดล็อกทุกแกน แบบนี้ อันนี้คือได้แล้ว